อยู่นี่เยอะ เคยเห็นมีนกสอง เคยเห็นนกสอง
มันประกอบเป็นไม่กระดาษ
ที่บอจะเป็นนกสอง
เคยเห็นคนสองหัวอยู่ เคยเห็นมีสองหัวอยู่ เคยเห็น
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ฮั่งก็มาพี่น้องมาจากงานศพเขาเจ้าเนาะไปซอยงานศพ ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วเริ่มแห้งก็เลยให้เด็กๆอัน รดน้ำต้นไม้
สบายดีป้าลุง
สบายดี สบายดี
อ่ะรดรดฮด
รถก่อน
มันเริ่มแห้งแล้ว ฝนบ่ตกหลายมื้อมันแห้งแล้ว มื้อนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องหนาวหนาวหนาวอยู่เบิดมื้อบ่เห็นแทบสิบ่เห็นแสงแดดเลยมื้อนี้มันเป็นอายฝนหรืออายหยังบ่รู้คืออายควันนี่ล่ะ มื้อนี้ก็อากาศหนาว หนาวลมพร้อม หนาวซุมื้อ มันหนาวช่วงเดือนเมษา ใส่ข้างนั้นมา
ไป
โคตรโคตรโคตร
เอาเฮ็ดให้มันเป็น นวดนะที่นี่มันก็เป็นน้ำ
อ้าวเขาก็ตัดให้เป็นพุ่มนี่ ตัดเป็นสองสั้นถ้าเกิดมันแตกขึ้นมาสูงๆก็เฮ็ดอีกสามสั้น เขาเฮ็ดเป็นสั้นๆนะสองสั้นสามสั้นมันเป็นพุ่มพุ่ม ตัดคันบ่ตัดมันก็บ่ มันบ่แตก อ๋อ อันนี้ตัดแบบเป็นกำแพง
ลุงกี้ เราคือบ่ตัดให้มันเป็นกำแพง ซื่อๆแบบ
แล้วมาขายหยังนั่นน่ะ
ที่เรา ไปที่
ฮะ ซีด ลูกซีด มันเป็นอะไรลูกซีดน่ะคือบ่เคยเห็น เคยเห็นแต่แม่ซีด บ่แล้วขายยังไง เอามา
ลูกชิ้นหมู
มา เขามาขายลูกซีดพี่น้อง มาขายหยังลูกซีดเพื่อนพี่ โว้ย
ไว้ที่แล้วเว้ยเป็นจักไร
มีลูกชิ้นหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
เออลูกชิ้น
ลูกชิ้นหมู
เออ
อันยังขนมเอียงของเจ้านี่
สวัสดีพี่น้องขายลูกชิ้น <laughs>
ไม่เท่าไหรมาละพันกีบ2,000กีบ
เจ้าเจ้ามาเดี๋ยวพันกี่
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งดูเหมยพี่
เลือกเอาเลย
เอาเธอดูกันไก่นะ
นี่เกี่ยวว่า
นี่ถุงมันก็มีพ่อค้ากับพ่อค้าสูบยาได้
เอา
เอาเอง
ขายลูกชิ้นโอ้ย
เออ เออ ขายขนมพร้อม
ไม่
ขนมก็มี
ละพันกีบบ่เนี่ย
เจ้าเจ้าโดย
ไม่ละพันกีบพี่น้องกะ
เออ
ไม่ละ3 บาทประมาณนั้นแหล้วเนาะ
อืม อืม
นี่
ข้าวพอนี่นะ
อืม เออ
โอ้ย
ลูกชิ้นหมู
อืม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นทั้งแหละหัวจัก เขาขาย
กินบ่ทำ
อืม
พ่อค้ามาขายลูกชิ้น
น้องคำว่าอิ่มแล้วให้พ่อ
เออ
บ่แม่น
กิน
เออ
นะบ่ได้เว้า
เอ
บ่
นะ
อ
ก็เดี๋ยวว่าให้
เขาบอกเลยว่า
จากไม้จะทำ2 4 5
เออ
เอาไปแบ่งคู่แฝดกินน้ำเด้อ นี่ตัวเหลืองๆนี่แซ่บมันเป็นไส้กรอกหนังเนาะ
เออ
อืมมันไม่ใช่
ลูกศิษย์ปลา
สีขาว
ตัวสวยลูกชิ้นนั่นน่ะ1
สีปลา
2
ชิ้นหมู
7
ตัวปลาตัวขาว
อย่าเฮ็ดอย่าลบ
มันมีลูกชิ้นปลาทูนำ
ลูกศิษย์ปลาทู
ตัวนี้แยกบ่
10ไม้
เจ้า มันที่มันใส่ได้บอกเขาจะว่าแยกลง
เออเนี่ยใส่ทันแล้วแต่ว่าบ่ต้องมัดดอกแต่
10,000
เออ
อ้าวซีมึงดูทำมันแซ่บอยู่บ่
อืม
คันบ่แซ่บแล้วส่งเพิ่นคืน บ่ซื้อ
10,000
เออ
10,000
ไหน
เอาเงินข่อยคือบ่มีทำเอามาจ่ายบัดนี้
10,000 กีบ
แม่นบ่10,000ก็เดียว10,000เราตื่มอันหนึ่ง
10,000 10 อัน
<laughs>
เอา
เอาหนับมึงคุณมีเก่าไหม
เอา
เนี่ยมีคลิป
เอา
พอละพอละ อ่ะทำเอาแบ่งคู่แฝดกิน ครับ เอาไปแบ่งกันกิน
เล็บไหม
เล็บไม้
เอามากิน
ฝนบ่ตกมันก็เริ่มแห้งพี่น้อง
เออ
เอาหดหดหลายๆนะ เอาต้นอันนั้นก็หดในเด้อต้นหมากแดงต้นป่า
ต้นมะพร้าวได้นะ ต้นมะพร้าว
โอ้ยตัดอันนี้ก่อน พดมาหลายๆนะ ล้างมือเนี่ย
โคตรจะนำท่วม
ตาจะทานเสียงจะจันห้อง เมื่อมันมานอนนั่นนี่บ่เหรอ ต้นหมกมี่นี่ก็ฮดเนี่ยเด้อ ต้นหมกมี่มันก็เป็นตะหำพี่น้องจ้ะมันบ่เป็นหมากเนาะมันบ่จับ เอาไปกินนะแม่ ซ้อมใบออก
มันจะกินตัวไหนว่ากินผสม ผสมแค่เด้อ ตักเอา เอาไปเป็น
โพดโพด มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่ายติ เข้าแตลอดเช้า
แล้วก็
หัวหน้าก็บ่ได้มาพี่น้องหัวหน้าก็ค่างาน ก็เลยมาค่ำ
มากินด้วย
ครับ
กินไม่เดี๋ยวมันกินสอง มันกินสอง
สังเกตเบิ่งพี่น้อง แนมลงทุ่งนามันสิเป็น คล้ายๆคืออายหมอกเนาะบ่รู้ว่ามันเป็นหมอกหรือว่าเป็นอายฝน แต่ว่าบรรยากาศหนาวหนาวมื้อนี้ มื้อนี้แทบสิบ่เห็นแสงแดด
สบายดี
มันในเมยมันล่มนี่เอาขึ้นนะต้นไม้อันเนี้ย ต้นอันเนี้ย
นั่นต้นอะไร
เอาหดหดมาหดต้นเนี่ย มันแห้งเพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว ก็เริ่มสิกลับมารดน้ำต้นไม้อีกรอบ เถียงใหม่ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ ค่ำมาบัดแห้งก็ลมแฮงมาแฮงมาพี่น้อง แห้งหนาว แซ่บอยู่ทำลูกศิษย์แล้วนะ แบ่งพอใจกินน้ำหน่อยเด้อฮะ
เอาไปลองกินไหมหนึ่ง มือด้วยหมด เอาไหม
หดไปหดหดยับไป เป็ดอำมาลายังหลายคือเก่าพี่น้องจ๋ากำลังพักก็มี เห็นคุณแม่งกงกอยู่ในสวนพุ่นพี่น้อง เพิ่นหดผักหรือเพิ่นเสียหญ้า คันมาแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อๆแต่ละมื้อก็อยู่แต่ในสวน ไปหิวน้ำมาหดอันหดผัก เพราะว่าเขาลื้ออัน ปั๊มน้ำออกช่วงฝนตกเนาะมันอันนี้โอ้ยเพิ่นปลูกหยัง โอ้ยลมแฮงแฮง เอาคุณแม่เอามาปลูกกันนี่ใกล้อยู่บ่ซาเบิดบ่
อ้อมแล้ว
สิอ้อมเมา
ลูกแม่จะได้ ตายวะ
สวัสดีคุณยาย คุณยายเมื่อวานบ่ได้ออกมานาพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นออกมา
สบายดี
แต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกออกมานาก็อยู่หัวอยู่สวน ขนาดอยู่แถวไร่นาเพิ่นยังไป ซับหญ้า
มาหานานเลย พวกเจ้า
เขาบ่ให้เขาเอาปั๊มน้ำน่ะลงมาอีก เพราะว่ามันนั่น เริ่มสิได้มาหดผักอีกแล้ว เพราะว่าดินมันแห้งฝนบ่ตก
มาวอนกับคน อยากไปสลัดดูให้ที่ว่ามาแบ่งมาปลูก
คุณแม่ปลูกต้นหอม
ตายได้ไม่โต เทิมนะที่บ่โหดน่ะ
คือบ่โหดมันกำลังงาม
ห้องห่อนะพุ่นบ่ใช่
พักความหอยังวะ
ต้องห้องห่อเลย
พักน้ำครับพักความหอ ขอห้ามส่งมาเด้อ
ต้องหาผ้าแยงมาอ้อมอีกเดี๋ยวไก่มาสะ
ก็เวลาว่านนี่ลืมมาเช้านี่ลืม เราพอดีไม่ใช่เลย ที่ มาอ้อมมึงเล่นไก่ตาย
ไปเด็กๆเข้าสวนปะ ผักสลัดเต็มอยู่มันเกิดบัดเสียไปปลูกใส่บัดนี่ ปลูกให้นานฝนตกมาน้ำสิบ่ท่วมอีกบ่
เอาคุณมาพูนที่ ไปใช่หายเจ้า
ย่างไปทำผักสลัดพุ่น อันนี้แม่น้องเมยผักสลัดมะก้ามันออกเบี้ยเต็มอยู่ เนี่ยผักกับมันช่วงน้ำท่วมนะมันก็เลยอันนี้เนาะ อุ้ยผักกาดเกิดเต็มอยู่ คะน้าก็แก่แล้วบ่มีไผกินแล้ว ผักบุ้งผักชีลาวอันนี้สิเป็น
ให้เราเป็นยังไงเนาะ
ผักกาดนี่มันเกิดเองเด้พี่น้องบ่ได้ปลูกบ่ได้หว่านเพราะว่าตอนที่เม็ดมันแก่น่ะบ่ได้รื้อเนาะฝนตกลงมามันเลยเกิดเองเต็มอยู่อันที่เห็นนี่คือมีแต่ผักกาดนี่ ผักกาดเต็มอยู่
โอเคบาย
อันนี้ก็เบี้ยผักกาด เต็มอยู่ ผักกาดผักชีลาวนี่มันเกิดเอง เม็ดมันหล่น นี่มีแต่เบี้ยผักกาด แครอทเป็นหัวยังทำ
มันเป็นยังไง
ฮะ คือว่าเอาเสียมมาลักขุดเบิ่ง
บ่ได้ก็ใหญ่
หัวใหญ่บ่ ไปเอาเสียมมาขุดเบิ่งไป สิลองขุดเบิ่งหัวแครอทพี่น้องว่ามันใหญ่บ่ปลูกอยู่บ้านเฮา
มันยาวเลยเคไล เคไลมันยาวเด้อ
อ่ะลองขุดขุดขุด อันนี้จะเป็นแครอทแต่ว่าปลูกธรรมชาติบ่ค่อยใส่ใจ เนาะว่ามันหัวใหญ่บ่ เบิ่งดูฮะ เอาหัวคือสั่นมันคือหัวปุ่มแบบนั้น เคาะขี้ดินออกดู
ถ้าว่าหัวมันยาว
เอาพี่น้อง <laughs> เคยเห็นแต่แครอทมันสิหัวอัน
ยาว
หัวยาวๆเนาะอันนี้คือหัวปุ่มฮะ แครอทเนี่ยมันคือหัวปุ่ม มันเป็นบ่ส่วนบ่ หรือมันเป็นพันธุ์ปุ่มบ่นี่ฮะ เอาปลูกไว้ต่อเอาถมไว้
เอา
เอาทำแสดงแครอทพันธุ์ปุ่มตัวนี้ บ่หัวมันคือกลมคักแท้
เฮ้ยอันนี้แค่รถพ้นยังคือมีหมา
ไป สาเหตุที่มันแปนคือคุณแม่อันสับหญ้าออกเบิด
ไม่สลัด
มื้อนี้เบี้ยสลัดพี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าสิเอาไปปลูกไสดี ถ้าสิปลูกไฮ่นาพัดย้านฝนลงมาอีกเนาะ แต่ว่าเบี้ยมันเกิดเต็มอยู่ มึงเนี่ย อันนี้สิมีแต่เบี้ยสลัด เพราะว่าเม็ดมันน่ะ ตอนมันเป็นเม็ดน่ะ
มันหล่น
บ่ได้ตัด เม็ดมันหล่น มันก็เลยอัน นี่สลัด มีแต่เบี้ยสลัด มันก็ต้องย้ายไปปลูกที่สูงๆ เดี๋ยวฝนตกลงมามันก็หึมน้ำ มันก็สิตายอีกเนาะ เป็นตาสะออนเบี้ยสลัด ผู้ใดอยากปลูกมาเอาเด้อ นี่มันเกิดเต็มไปเบิด ฝนตกมาแล้วมันเกิดพุ้น มีฮอดพุ้นเบี้ยสลัด เอามะเขือมันเป็นหมากอยู่เหมยนี่ เขาเจ้าเก็บประจำ เนี่ยผักบุ้งอยู่นี่ นานนิดหน่อยยังงามเสยเนี่ย บ่มีไผมาเก็บกิน อันนี้ผักบุ้ง ลมพี่น้องสังเกตเบิ่ง ด้านนอกนะมีแต่ใบตองกองอยู่ ลมพัดมา พริกก็ย่าเป็นหมากแล้ว นี่ พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เป็นกำลังใจให้เนาะ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นสิล้อม เอาแยงล้อม เพราะย้านไก่เข้าสระ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
ลูกชิ้นหัวโต